หลายคนมีคำถามถามบอกพี่ปลาเป็นอะไรไม่รู้ปวดหัวมากเลยและคลื่นไส้อาเจียนตลอด ไม่ว่าจะกินยาอะไรไม่ว่าจะพักผ่อนก็ไม่หาย ต้องไปตรวจ เพราะคุณอาจจะเป็นโรคนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบโรคที่คุณสงสัยคือโรคอะไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาแล้วเรามาฟังกันว่าอุ้ยคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะเนี่ยอาจจะเป็นโรคอะไรได้ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยอุ้ยทำไมคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะมากเลยพี่ปลาแน่นอน เราอาจจะต้องรีบเช็คว่าเรามีอาการเรียกว่าเนื้องอกในสมอง brain tumor หรือไม่ เนื้องอกในสมองคือเนื้อที่เกิดจากการเจริญเติบโตอย่างผิดปกติของเซลล์ในสมอง หรือบริเวณเนื้อเยื่อและต่อมต่างๆ บริเวณใกล้เคียงกับสมอง ซึ่งอาจจะรบกวนระบบประสาทและการทำงานของสมองจนทำให้มีอาการต่างๆตามมา ตั้งแต่เรียกว่าปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาด้านพฤติกรรมบุคลิกภาพ การพูด การได้ยิน การมองเห็น ไปจนถึงเกิดอาการชักเป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือลุกลามเป็นมะเร็งในระยะอันตรายโอ้เรียกว่าถ้าไม่รีบรักษาอาการมันจะลุกลามมากขึ้นจนถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัด เรามาฟังกันต่อเลย เนื้องอกในสมองมี 4 ระดับ โดยวัดระดับ 1-4 ตามลำดับการเจริญเติบโตของเนื้องอกและโอกาสในการกลับมาเป็นอีก ทั้งนี้เนื้องอกในสมองแบ่งได้เป็น 2 ประเภทหลักใหญ่ ๆ คือ 1. เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดา เอาเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดามันเป็นอย่างไรนะพี่ปา พี่ปามีคำตอบ เป็นเนื้องอกไม่อันตรายระดับ 1-2 มีการเจริญเติบโตช้า ไม่ใช่เซลล์มะเร็ง สามารถรักษาให้หายได้ และมีโอกาสน้อยที่ผู้ป่วยกลับมาเป็นอีกหลังการรักษา 2. เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายเป็นอย่างไรพี่ปามาฟังกันเลย เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายระดับ 3-4 มีการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติคือเซลล์มะเร็งอาจเกิดขึ้นบริเวณสมองหรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่อวัยวะอื่นแล้วลามเข้าสู่สมอง เนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆยังไม่สามารถควบคุมได้ และมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้อีกแม้เคยผ่านการรักษาไปแล้ว โดยทั่วไป เนื้องอกที่เป็นเซลล์มะเร็งจะพบได้บ่อยกว่าเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดา นอกจากนี้พี่ปลายังบอกเลยว่าโอ้ยเนื้องอกในสมองมันมีชื่อเรียกต่างๆมากมาย ตามแต่ว่าสถานที่เกิดของเขาและที่สำคัญส่วนใหญ่เป็นเนื้อร้ายที่เกิดบริเวณสมองส่วนหลัง และแพร่กระจายผ่านทางน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลัง อันนี้สำคัญมากอุ้ยและอาการของเนื้องอกในสมองเราต้องรู้ใช่ไหมพี่ปลา เพราะว่าเราจะได้ตรวจเช็คได้ว่า เบื้องต้นเรามีอาการเนื้องอกในสมองหรือไม่แน่นอนวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วว่า เราลองมาเช็คดูซิว่าอาการเบื้องต้นของเราเป็นอาการเนื้องอกในสมองหรือไม่อาการเนื้องอกในสมอง นอกจากจะมีก้อนเนื้อที่บริเวณสมองแล้วยังมีอาการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นตามมาซึ่งลักษณะและความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้องอกบริเวณที่มีเนื้องอกและชนิดของเนื้องอกในสมองด้วยได้แก่ 1. คลื่นไส้อาเจียนง่วงซึม 2. ปวดหัวบ่อยๆและปวดหัวรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ 3. มีปัญหาการได้ยิน 4. พูดจาติดขัดมีความยากลำบากในการพูดสื่อสาร 5. สับสนมึนงง 6. มีปัญหาในการมองเห็นสูญเสีย วิสัยทัศน์ในการมองเห็น มองเห็นเป็นภาพเบลอหรือภาพซ้อน 7. มีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจบุคลิกภาพและก็พฤติกรรม 8. มีปัญหาการทรงตัวทรงตัวลำบาก 9. มีปัญหาด้านความจำ 10. มีอาการชักทั้งๆที่ไม่เคยมีประวัติชักมาก่อน 11. สูญเสียการรับรู้ของระบบประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวแขนขา 12. แขนขาอ่อนแรงเป็นอัมพาตครึ่งซีกคราวนี้เรามาดูหูยถ้าเรารู้อาการแล้วเนี่ยแล้วอาการต่างๆถ้าเราเป็นพี่ปาย้ำเลยถ้าใครมีอาการอย่าปล่อยทิ้งไว้เราต้องรีบไปตรวจไปรักษาเพื่อเราจะเช็คดูว่าอาการต่างๆเรานั้นใช่อาการของเนื้องอกในสมองหรือไม่และถ้าเป็นอาการเนื้องอกในสมองจริงๆเราจะต้องรักษาอย่างรีบด่วนคราวนี้มาดูสาเหตุของเนื้องอกในสมองว่ามีอะไรบ้างแน่นอนสาเหตุของเนื้องอกในสมอง 1. เนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อธรรมดาเกิดจากความผิดปกติของสารพันธุกรรมในเซลล์สมองหรือการกลายพันธุ์ของเซลล์ซึ่งจะทำให้เซลล์มีการแบ่งตัวและเจริญเติบโตในอัตราที่ผิดปกติ เนื้อเยื่อที่เกิดจากเซลล์ผิดปกติเหล่านี้จึงก่อตัวเป็นเนื้องอกบริเวณสมอง ซึ่งอาจสร้างความเสียหายแก่สมองและระบบประสาทที่ใกล้เคียง 2. เนื้องอกในสมองที่เป็นเนื้อร้ายอาจเกิดจากเซลล์มะเร็งก่อตัวขึ้นที่สมอง หรือมีเซลล์มะเร็งที่อวัยวะอื่นและแพร่ลามเข้าสู่สมองทางกระแสเลือดทำให้เกิดเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย มีอัตราการเจริญเติบโตและสร้างความเสียหายแก่ร่างกายมากกว่าเนื้องอกธรรมดา เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายที่แพร่กระจายมาที่สมอง อาจเกิดจากการเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งไตมะเร็งปอดหรือมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมา พี่ปลาบอกเลยว่าสาเหตุของเนื้องอกในสมองที่แท้จริงโอ้โหเขายังไม่รู้กันแต่ปัจจัยเราต้องมาดูแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดเนื้องอกสมองเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมเรามีอะไรกันที่ต้องระมัดระวังไว้และที่สำคัญที่พี่ปลาพูดเสมอเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี เพราะการตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราค้นพบและก็รู้อาการของโรคที่ผิดปกติได้ก่อนใครคราวนี้เรามาดูปัจจัยต่างๆเลยของเนื้องอกสมองมีปัจจัยอะไรบ้างข้อที่1อายุ แม้เนื้องอกในสมองสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัย แต่พบในผู้ใหญ่ที่โตแล้วมากกว่าในเด็ก และในเด็กก็พบเนื้องอกเพียงบางชนิด 2. รังสีอันตราย การได้รับรังสีเข้าสู่ร่างกายจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกในสมอง เช่น รังสีจากการฉายแสงตรวจหรือรักษามะเร็ง รังสีจากระเบิดปรมาณู 3. ประวัติบุคคลในครอบครัวที่เคยมีเนื้องอกสมอง พันธุกรรมที่ผิดปกติอาจถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นได้ ส่วนสาเหตุอย่างอื่นที่หลายคนบอกว่ารังสีไมโครเวฟหรือคลื่นโทรศัพท์ อันนี้ยังไม่พบหลักฐานที่แน่นอนอุ้ยพี่ปลาถ้าตรวจพบว่าเป็นแล้วจะทำยังไงรักษาค่ะ เราต้องรักษาการที่เราตรวจพบแต่เนิ่นๆและรักษา โอกาสหรือการพยากรณ์โรคจะดี แล้วเรารักษาอย่างไรพี่ปามีคำตอบ การรักษาเนื้องอกในสมอง 1 การผ่าตัด หากเนื้องอกในสมองอยู่ในบริเวณที่ง่ายต่อการทำผ่าตัดไม่กระทบต่อเนื้อเยื่อหรือเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียง จนเสี่ยงต่ออันตรายร้ายแรง แพทย์จะทำการผ่าตัด เพื่อนำเนื้อเยื่อที่ผิดปกติออกไปจากจุดที่มีเนื้องอกในสมองให้ได้มากที่สุด 2. การฉายแสง แพทย์จะใช้การใช้รังสีพลังงานสูงฆ่าทำลายเนื้องอกในสมองที่เป็นเซลล์มะเร็ง สามารถทำได้ทั้งวิธีการฉายรังสีจากภายนอกและการฝังรังสีเข้าไปภายใน บริเวณที่ใกล้เคียงกับเนื้องอกในสมองโอ้ยพี่ปลาแล้วมันจะมีภาวะแทรกซ้อนของเนื้องอกในสมองไหมมี และพี่ปลามีคำตอบให้เรามาฟังกันเลย ภาวะแทรกซ้อนของเนื้องอกในสมอง สิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ อันเป็นผลมาจากการมีเนื้องอกในสมอง การป้องกันการเกิดเนื้องอกในสมอง ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดเนื้องอกในสมอง จึงไม่มีวิธีการที่เฉพาะเจาะจง ในการป้องกันไม่ให้เกิดเนื้องอกในสมอง และบางปัจจัยที่เสี่ยง เรียกว่าอาจจะทำให้มีผล ต่อเนื้องอกในสมองได้ที่สำคัญก็คือ การใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ แล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีนี้สำคัญมาก ซึ่งพี่ปาเคยเน้นและย้ำแล้วว่าการตรวจสุขภาพประจำปี จะทำให้เราพบสาเหตุหรืออาการที่ผิดปกติ ในปัจจุบัน และที่สำคัญอย่าลืม ตรวจเช็คสุขภาพ และถ้ามีข้อสงสัยใดๆเขียนคำถามลงมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พี่ปลาจะตอบให้ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน แล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และถ้าสนใจในเรื่องของการทำ YouTube เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์บรรลุยพร้อมกับพี่ปลาลุย1000X